สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lloyd Style นะครับอยู่กับผมเช่นเคยลอยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนแชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ nerf จินนะครับ nerf บิทแคงนะครับสองตัวนี้ใครที่เล่นนะก็จะรู้นะครับว่าโหดสุด ๆ ใน patch ก่อน ๆ นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับโดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ patch นี้นะครับมีการ buff สอง ตัวที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะถูกใจกันแบบพิเศษเลยคืออาคาริกับอีฟลินนั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนนะครับที่ชอบ สอง ตัวนี้ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดต เมต้า หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ทำ tier list ที่ทุกคนขอกันมานะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อธิบาย เมตาตอนนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ปัจจุบันเราอยู่ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง หลังจากที่มีการอัปเดตระหว่าง patch เรียบร้อยแล้วส่งท้ายปีนี้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในแฟนเพจ Lloyd Style ทาง Facebook นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูกันได้ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สรุปสั้นๆ เมตานี้แบบอธิบายง่ายๆเลยนะ โดยรวมการอัปเดตที่ดีมากครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดของ LoL Wild Rift ตั้งแต่มีมาเลยก็ว่าได้ ผลของเกมตอนนี้เนี่ยคือเกมสนุกขึ้นมาก หลากหลายไม่จำเจนะครับ ตัวที่เล่นไม่ได้หลายตัวก็สามารถเล่นได้ใน patch นี้ โดยเฉพาะอีเวลินนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่เล่นยากมากเพราะว่า skill หนึ่งเขาสั้น แต่ skill หนึ่งตอนนี้ของเขายาวมากแล้วก็ดันเลนค่อนข้างจะโกงสุดๆครับ ถ้าเอามาเล่น mid นะ ตัวสุดยอดมหาโกงของ LoL Wild Rift เนี่ยต่างๆก็โดน nerf ไปอย่างเช่น Ezreal Sett Olaf Xin Zhao ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหายหมดแล้ว แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่ ถ้าใครที่ชอบเล่นก็ยังเล่นได้ปกตินะครับ ส่วนกากัสก็ยังโหดเหมือนเดิมครับ แต่ก็ได้อยู่เพราะปัจจุบันเนี่ยมีอาคาริเอ่อมาตีคู่ความโหดแล้ว แชมเปี้ยนเอ่อสาย mage mage control นะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเซตหายไปหรือว่าโดน nerf ทางอ้อมนะ โดยเฉพาะนินจาทาบีเอ่อถึกขึ้น แล้วก็ Stasis หรือว่าไอเทมนาฬิกาหยุดเวลาเนี่ยมีราคาถูกขึ้น ADC ตอนนี้เนี่ยเล่นได้เกือบทุกตัวเลยนะครับ เก่งพอๆกันหมด แต่มีข้อแม้คือแบกทีมได้ยากขึ้นนั่นเอง คือมันอาจจะไม่เวอร์แบบ patch ก่อน เช่นแบบจินออก จี เอ ชิ้นแรกแล้วแบบเอาปืนไล่ตบอย่างนั้นไม่ไม่ค่อยมีละ แล้วก็ขอดีใจกับ support สายเลี้ยงด้วยนะครับ จากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยทำให้ support สายเลี้ยงหลาย ๆ ตัวเนี่ยกลับมาเล่นได้แล้ว โดยเฉพาะแจนน่าเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัว save ทีมได้ดีที่สุดแล้วครับ Tier S นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกแชมเปี้ยนที่เก่งด้วยตัวของเขาเองนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากการอัพ patch ทำให้โดดเด่นมาก ๆ ในการ pick แรก ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ solo lane กันก่อนเลยดีกว่าครับ ผมให้เป็นกากัสกับอาคารินะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะ fight ได้แบบโหดมาก ๆ นะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกากัสกันก่อนดีกว่า กากัสนะครับ อยู่เลนก็ง่ายนะครับ ทั้งแรงทั้งถึกนะครับ เวลามี fight ตรงไหนมีเขาก็ ชนะค่อนข้างจะง่าย และปัจจุบันเนี่ยเวลาที่มีเขาอยู่ในทีมเนี่ยผมว่า เปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรครับ อ่าแล้วดูตัวต่อไปครับอาคารินะครับล่าสุดมีการ buff มาอย่างหนักหน่วงนะครับปกติแล้วเนี่ยอาคาริตัวของเขาเนี่ยจะเล่นยากนิดนึงอาจจะแบบไม่พริ้วเท่าไหร่แต่ณปัจจุบันคือต้องขอบอกเลยนะว่า skill ของเขาเนี่ยพริ้วมากขึ้นคือมี speed ในการทำอะไรนู่นนี่นั่นสามารถเก็บตกได้ง่ายขึ้นนะครับแนะนำว่าใครที่ชอบก็อย่าพลาดนะฮะอาคาริ ส่วน jungle นะครับลีซินกับวายนะครับลีซินเนี่ยโดน nerf มาใน patch ปัจจุบันนะครับ แต่ไม่ได้มีผลอะไรมากมายขนาดนั้นครับก็คือ ยังโหดเหมือนเดิมอยู่อาจจะมีจังหวะที่แบบดูดเลือดอะไรเงี้ยอาจจะน้อยลงเล็กน้อยนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วถือว่ายังโหดอยู่เหมือนเดิมครับ อีกตัวหนึ่ง วายนะครับ ที่ผมเอามา Tier S นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะแล้วก็จับพวกตัวบางๆได้หลายตัวนะฮะ meta นี้คือตัวพวกถึกๆอย่างบิสแข้งอะไรก็หายไปตัวค่าเขาอะหายไปค่อนข้างจะเยอะนะ วายก็ถือว่าเก่งมากๆครับตอนนี้ใครที่เล่นไม่เป็นก็ไปดูคลิป วายของผมได้นะครับ ส่วน mid lane นะครับก็หลายตัวเลยครับณปัจจุบันแต่ Tier S ที่ผมให้เนี่ยให้เป็นกากัสอาคาริโอเรียนาแล้วก็อีเวลินนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าอีเวลินมายังไงใช่ไหมฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปพูดถึงตัวอื่นกันก่อน กากัสกับอาคาริที่ผมบอกไปแล้วเดี๋ยวมาฟังโอเรนาดีกว่าโอเรนานะครับณปัจจุบันเนี่ยคือหลายๆตัวก็หายไปอย่างเช่นเซตซินเชานะครับตัวฆ่าเขานะครับตอนนี้ตัวของเขาเก่งมากนะครับเอาไปเลนกลางแล้วเอา spell barrier มานะครับออกเซราฟนะฮะเอ่อต่อจาก Tear มันจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยตายยากมากๆครับเวลาที่อีกฝ่าย all in ใส่โอเลน่าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะฆ่าโอเลน่าไม่ได้นะณปัจจุบันแล้วก็ skill แรงมากๆครับถ้าออกหน้ากากเรียนดี้นะครับหน้ากากเผาอ่ะเออ เอาง่ายๆ อ่าแล้วมาดูตัวต่อไปครับอีเวลินโอ้โหตัวนี้ทีเด็ดครับคือปกติแล้ว skill มันจะสั้นมากนะครับแต่พอมายืนกลางนะครับ แล้วก็มีการ buff skill หนึ่งล่าสุดมาทำให้ เคลียร์ minion ได้แบบน่าจะไวที่สุดในเกมนะฮะตอนนี้ก็คือมาถึงเคลียร์ minion ปุ๊บเราสามารถเล่นลูกเล่นได้หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็น invade ป่าหรือว่าจะไปวอร์ดนู่นไปวอร์ดนี่ แล้วพอเลเวลห้าหายตัวเนี่ยโอ้โห map ทั้ง map นี่เป็นของเขาครับน่ากลัวมากๆครับผม อ่าเดี๋ยวมาดู Tier S ADC ครับอุ้ยไม่มีเลย อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไม Tier S ADC ไม่มีนะฮะ คือ ADC ณปัจจุบันเนี่ยมันโดน nerf หลายๆตัวอย่างเช่น Ezreal อย่างเช่นจินนะครับโดน nerf ไป แล้วตอนนี้มันไม่ได้แบบมีตัวเวอร์วังอลังการนะผมเลยให้ Tier S หายไปนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปฟังว่าแล้วอย่างนี้เล่นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันมันไปอยู่ Tier A นะครับ ส่วน support นะครับเจนน่ากับอลิสตานะครับเอาหลายๆคนอาจจะงงว่าเจนน่ามายังไงโอ้โหเจนน่านี่ผมถือว่าเป็นตัวที่ save เกมได้ดีมากๆครับณปัจจุบันด้วยเกราะที่เยอะมากแล้วก็มีการ buff จาก patch อ่า ก่อนหน้านี้มานะครับ คือเวลาที่เขาออกเกราะอย่างล็อกเก็ตมานะครับล็อกเก็ตโซลารีนะฮะสามารถ save จังหวะต่างๆ อย่างเช่นวายต่อยเข้ามากากัสกำลังจะ burst อะไรอย่างเงี้ยอาคาริกำลังจะฆ่าเพื่อนเรานะครับ สามารถผลักออกได้พายุได้เกราะหลายๆชั้นนะฮะ ulti ของเขามีผลมากครับกับ patch ณปัจจุบัน แนะนำเลยฮะ ถ้าใครชอบ sup สายเลี้ยงจันน่าตอนนี้โหดมากอ่าแล้วก็ตัวต่อไปครับอลิสตาอลิสตาก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีพวก sup ตบเขาค่อนข้างจะเยอะต้องระวังในช่วงต้นเกมครับ แต่ช่วงแบบกลางเกม late game ก็ยังถือว่าเป็นตัวสำคัญมากๆตัวหนึ่งครับ ด้วย ulti ของเขานะครับ จะสามารถโซนได้แทบจะทั้ง fight เลยฮะ คือลุมเขาก็ตายยากเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยโหดมาก แล้วก็มีนินจาทาบิที่ถูก buff มาด้วยนะ ก็ถึกขึ้นไปอีกนิดนึง เรามาดู ที ไอ เอ กันบ้างนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นได้ดี แล้วก็มีประโยชน์กับทีมนะครับ แต่ด้วยตัวตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่เก่งและโดดเด่นเท่า ที เอ เอส นะครับ ขณะที่ต้องแย่งกัน pick อะไรขนาดนั้นมันไม่ถึงครับไม่ถึง เลนโซโล่นะครับผมให้เป็นโอลาฟกาเรน Darius นะครับอ่าโอลาฟเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้ ส่วนกาเรนนะครับครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ burst การยืนเลน หรือว่าการ jam fight โซน fight อะไรเงี้ยคือเขาโหดอยู่แล้ว แล้วมาดูตัวนี้ครับ Darius ครับ Darius เนี่ยผมแนะนำว่าพยายามเลือกแบบ counter pick นะฮะ ตัวไหนที่แพ้เขาคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ตัวที่ตีระยะประชิดเกือบทุกตัวคือแพ้ Darius หมดเลยครับ แต่ผมว่าอาจจะแพ้โอลาฟนะ อืม โอเค Darius นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนิยมเลือกกันมามากนะครับ อย่างเช่นเวลาเจอคามิลเจอฟิโอล่าเจออะไรอย่างเงี้ยก็คือเลือก Darius counter pick จะเป็นตัวที่เก่งมาก แล้วถ้าคุณเล่นเก่งด้วยนะครับ เวลา team fight นี่น่ากลัวมากๆตัวหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้เล่นนะ ส่วน jungle นะครับ ที ไอ เอ นะครับผมให้เป็นชาวาน่ากับอีฟลินเนี่ยคือชาวาน่าก็เหมือนเดิมครับ เก่งเหมือนเดิมแต่มีเงื่อนไขก็คือต้องได้มังกรนั่นเอง ส่วนอีฟลินนะครับอีฟลินป่าเนี่ยผมว่ามันสู้วายกับพวกลีซินยากผมเลยเอามาอยู่เป็น ที ไอ เอ นะครับ ตัวของเขาแรงมากครับ ถ้าเล่นต้นเกมให้รอดได้เนี่ยก็สามารถหยิบมาเล่นได้อย่างสบายเลยครับอ่าแล้วก็มาดู mid lane ครับเซตนะครับเซตปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้โดน nerf อะไรเลยนะครับ แต่แค่มันเหมือนโดน nerf ทางอ้อมอย่างเช่นเพิ่มเอ้ยลดราคาซอนย่าหรือสแตซิตนะฮะ แล้วก็บวกกับนินจาทาบิที่แบบถึกขึ้น ถ้าเซตไม่เกิดจริงอะเล่นยากมากครับณปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมยังโหดเหมือนเดิม ADC นะครับ อ่า นี่ครับ พวกตัว ที เอ เอส อะไรครับ ไม่มีนะฮะ ปัจจุบันเนี่ย ADC ค่อนข้างจะไม่โหดเท่าไหร่ คือแบกเกมยากกว่าตำแหน่งอื่นนะครับ แต่ก็ยังมีตัวละครที่ให้เล่นเยอะพอสมควรครับ อย่างเช่นมิดฟอร์จูน เดรเวนไฮซะ เวนจินคือตัวพวกเนี้ยผมให้ tier เท่ากันเลยนะแล้วแต่สถานการณ์ว่าเราเนี่ยยิงยากแค่ไหนอ่ะถ้าสมมุติ อีกทีมไม่มีแท้งเลยจินก็อาจจะโหดแต่ถ้าสมมุติอีกทีมแท้งเยอะเวนก็โหดแต่ถ้าอีกทีมเอ่อเรายิงยากล้วงยากแล้วก็เล่นไคสะได้คือแบบแล้วแต่สถานการณ์ว่าจะเล่นแบบไหนเลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกส่วนไอ้พวกแอชวารัสอะไรเงี้ยคือตัวของเขาอ่อนแต่เล่นก็ยังเล่นได้นะ เออส่วน support นะครับอ่าอย่างที่เรารู้กันว่าบิดแข็งตอนนี้หายไปแล้วนะครับพวก sup เลี้ยงหลายๆคนไอ้หลายๆตัวก็จะมานะครับอย่างเช่นเซราฟีนามิโซน่าอย่างเงี้ยก็จะมานะครับแล้วก็สามารถ ยืนเลนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้ว late game โหดมากนะครับตัวพวกนี้นะครับส่วนตัวบรอมนะฮะที่ผมลดมา Tier A เพราะว่าตัวของเขาเนี่ย ประโยชน์ในช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเล่นยากนิดนึงแต่ late game ก็ถือว่ายังโหดมากๆครับเวลาที่มีตัวเข้าเยอะนะ Wukong นะครับแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าเกมมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถเล่นได้แล้วนะครับทั้งในตำแหน่งป่าแล้วก็ตำแหน่ง top lane เก่งมากๆนะครับในช่วงกลางเกมและ late game นะครับเล่นสนุกเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยกด skill แบบ combo แบบเฟี้ยวฟ้าวแบบชุบชับชุบชับนะฮะแต่เพราะณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแชมเปี้ยนใหม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า skill มันเป็นยังไงอาจจะรับมือไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอระยะเวลาในการเก็บข้อมูลก่อนแล้วในคลิปหน้าๆก็จะเอามาจัด tier นะครับก่อนจบคลิปนะครับเรามาปิดท้ายกันด้วยสุดยอดตัวยอดแย่นะครับประจำ meta นี้คือทรินาเมียเจ้าเดิมนะฮะครองแชมป์ไปเลยสองสมัยซ้อนนะครับถึงแม้จะมีการ buff skill หนึ่งมานะครับและลด cooldown ulti นะครับแต่ขอบอกได้เลยครับว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับอันนี้ผมไม่ได้อคตินะครับแต่ด้วย skill ตัวแชมเปี้ยนของเขานะครับไม่ไม่มีไม่ค่อยมีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์กับทีมเลยก็ว่าได้คือเล่นด้วยตัวของเขาเองล้วนๆนะครับแถมไม่เก่งนะฮะ อ่าก็ได้แชมป์ไปแบบแน่นอนนะครับสำหรับรางวัลสุดยอดตัวแย่ประจำ meta ส่งท้ายปีนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต Tier List Patch หนึ่งจุดหนึ่ง ในช่อง Lloyd Style ซึ่งน่าจะเป็น patch สุดท้ายของปีนะครับใน LoL Wild Rift ซึ่งผมก็หวังว่าถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็จะมีอัปเดตมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะฮะตามการเปลี่ยนแปลงของเกม LoL Wild Rift นะครับ ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับส่วนตัววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ